สวัสดีครับ วันนี้โรงเรียนเซนต์ดอมินิกมีคลิปวิดีโอให้ความรู้เกี่ยวกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนามาฝากทุกคนครับ โดยในวันนี้จะมีวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาถึง 2 วันด้วยกัน ดังนี้ครับ 1. วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ของทุกปี สำหรับวันอาสาฬหบูชาในปี 2564 นี้ จะตรงกับวันเสาร์ที่ 24 กรกฎาคม ซึ่งถือเป็นวันหยุดราชการ โดยในวันอาสาฬหบูชานี้มีความหมายและประวัติอย่างไร มาดูกันครับ คำว่าอาสาฬหบูชาสามารถอ่านได้สองแบบ คือ อาสาฬหบูชา หรืออาสาฬหบูชา ซึ่งจะประกอบด้วยคำสองคำ คือ อาสาฬหะ ที่แปลว่าเดือน 8 ทางจันทรคติ กับคำว่าบูชา ที่แปลว่าการบูชา เมื่อนำมารวมกันจึงแปลว่า การบูชาในเดือน 8 หรือการบูชาเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญในเดือน 8 ประวัติของวันอาสาฬหบูชา คือ วันที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประถมเทศนาเป็นครั้งแรก หลังจากตรัสรู้ได้ 2 เดือนที่เรียกว่า ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ซึ่งแปลว่า พระสูตรแห่งการหมุนวงล้อธรรม โดยการแสดงประถมเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 อันได้แก่ พระโกณฑัญญะ พระวัปปะ พระภัททิยะ พระมหานามะ และพระอัสสชิ ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมืองพาราณสี แคว้นมคธ จนพระอัญญาโกณฑัญญะได้บรรลุดวงตาแห่งธรรม สำเร็จเป็นพระโสดาบัน และขอบวช พระพุทธเจ้าได้ประทานอุปสมบทให้ด้วยวิธีที่เรียกว่า เอหิภิกขุอุปสัมปทาน พระโกณฑัญญะจึงได้เป็นพระอริยสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนา จึงถือว่าในวันนี้มีพระรัตนตรัยครบองค์สามบริบูรณ์ครั้งแรกในโลก คือมีทั้งพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ สำหรับใจความสำคัญของการปฐมเทศนา มีหลักธรรมสำคัญ 2 ประการ คือ 1. มัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลาง เป็นข้อปฏิบัติที่เป็นกลางๆ ถูกต้องและเหมาะสม ที่จะให้บรรลุถึงจุดหมายได้ มิใช่การดำเนินชีวิตที่เอียงสุดสองอย่าง หรืออย่างหนึ่งอย่างใด คือ การหมกมุ่นในความสุขทางกาย มัวเมาในรูป รส กลิ่น เสียง รวมความเรียกว่าเป็นการหลงเพลินหมกมุ่นในกามสุข 2. อริยสัจสี่ แปลว่า ความจริงอันประเสริฐของอริยะ ซึ่งคือบุคคลที่ห่างไกลจากกิเลส ได้แก่ 1. ทุกข์ คือปัญหาทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ 2. สมุทัย คือ เหตุเกิดแห่งทุกข์ หรือสาเหตุของปัญหา 3. นิโรธ คือ ความดับทุกข์ 4. มรรค หมายถึง กระบวนวิธีแห่งการแก้ปัญหา ในส่วนกิจกรรมในวันอาสาฬหบูชา กิจกรรมที่นิยมในวันอาสาฬหบูชาได้แก่ การทำบุญตักบาตร รักษาศีล ฟังธรรมเทศนา และสวดมนต์ ในตอนค่ำก็นิยมจะไปเวียนเทียน เพื่อเป็นการสืบทอดประเพณีอันดีงามของไทย 2. วันเข้าพรรษา วันเข้าพรรษาในปี 2564 นี้ จะตรงกับวันอาทิตย์ที่ 25 กรกฎาคม หรือแรม 1 ค่ำเดือน 8 ซึ่งวันเข้าพรรษามีความหมายและประวัติ ดังนี้ เข้าพรรษา แปลว่า พักฝน หมายถึงพระภิกษุสงฆ์ต้องอยู่ประจำ ณ วัดใดวัดหนึ่ง ระหว่างฤดูฝน โดยเหตุที่พระภิกษุในสมัยพุทธกาลมีหน้าที่จะต้องจาริกโปรดสัตว์ และเผยแพร่พระธรรมคำสั่งสอนแก่ประชาชนไปในที่ต่างๆ ไม่จำเป็นต้องมีที่อยู่ประจำแม้ในฤดูฝน ชาวบ้านจึงตำหนิว่าไปเหยียบข้าว ต้นกล้า และพืชต่างๆ จนเสียหาย พระพุทธเจ้าจึงทรงวางระเบียบการจำพรรษาให้พระภิกษุอยู่ประจำที่ตลอด 3 เดือนในฤดูฝน ในวันเข้าพรรษานี้ถือว่าเป็นประเพณีสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ประเพณีหล่อเทียนเข้าพรรษา ประเพณีที่กระทำกันเมื่อใกล้ถึงฤดูเข้าพรรษา ซึ่งมีมาตั้งแต่โบราณกาล การหล่อเทียนเข้าพรรษานี้มีอยู่เป็นประจำทุกปี เพราะในระยะเข้าพรรษา พระภิกษุจะต้องมีการสวดมนต์ทำวัตรทุกเช้าเย็น และในการนี้ต้องมีธูปเทียนจุดบูชาด้วย พุทธศาสนิกชนทั้งหลายจึงพร้อมใจกันหล่อเทียนสำหรับให้พระภิกษุจุดเป็นการกุศลทานอย่างหนึ่ง เพราะเชื่อกันว่าในการให้ทานด้วยแสงสว่างนี้จะมีอานิสงส์เพิ่มพูนปัญญาหูตาสว่าง ส่วนในตามพื้นที่อื่นๆในประเทศไทย การหล่อเทียนเข้าพรรษาทำกันอย่างเอิกเกริกสนุกสนาน เมื่อหล่อเสร็จแล้วก็จะมีการแห่แหนรอบพระอุโบสถ3รอบ และนำไปบูชาพระตลอดระยะเวลา3เดือน บางแห่งก็มีการประกวดตกแต่ง มีการแห่แหนรอบเมืองด้วยริ้วขบวนที่สวยงาม โดยถือว่าเป็นงานประจำปีเลยทีเดียว กิจกรรมในวันเข้าพรรษา ในวันเข้าพรรษานี้มีกิจกรรมต่างๆมากมายอาทิเช่น ทำเทียนจำนำพรรษา ถวายพระอาบน้ำฝน และจตุปัจจัยแก่พระภิกษุสามเณร ทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ฟังธรรม หรือจะรักษาอุโบสถศีล รวมถึงอธิษฐานงดเว้นอบายมุขต่างๆ อย่างที่เคยได้ยินกันจนคุ้นหู เช่น งดเหล้าเข้าพรรษา เป็นต้น สุดท้ายนี้ในภาวะโรคระบาดโควิด-19 หากอยากจะร่วมกิจกรรมในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา ก็มีช่องทางที่ปลอดภัยคือ www.vientianeonline.com และ www.เข้าพรรษาออนไลน์ .com หรือจะร่วมบริจาคเงินตามกำลังของตนแก่โรงพยาบาลหรือสถานที่อื่นๆก็ได้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานี้ สวัสดีครับ